วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมนอกบ้านนะครับนั่นก็คือ ไล่ตีกันเอาไม่ใช่นะครับวันนี้เราจะมาเล่น
โหดร้าย
เรามาเล่นเกมแบบไทยๆนะครับปิดตาตีหม้อแต่ของเราไม่ใช่เราหาหม้อไม่ได้ปิดตาตีฮักนะครับแล้วเดี๋ยว4คนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันว่า
ตีฮัก
ใครจะใช้เวลาในการตีฮักตัวนี้น้อยที่สุดนะครับ
ได้ค่ะ
คือเราจะวางฮักไว้แถวๆนี้ใช่ไหมก็หาเอา
มันเป็นฮัก
ตรงนี้เลยวางตรงนี้แล้วก็หมุน ก็เหมือนปิดตาตีหม้อปกติแต่ว่า
หมดสามรอบพอ
ใช
ก็เหมือนกับที่เล่นพี่เฟิร์นกับพี่เฟิร์นมานั้นที่ตีกัน
่ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยงั้นเดี๋ยวใครคนแรกเอาน้อยออกดีกว่า
โอ้นา
ทางนี้ก่อนเลย
เอา
ออก มั่วแล้วไม่ใช่ออกกันไกลได้ไงโอนอยออก แม่คนแรก ออก เอาไม่เนี่ย
อ้าว
เอาแล้ว
มั่วแล้วโอน้อยออกฟิล์มคนสอง เอ้ยน้องฟิวคนสุดท้าย
เอาแม่
อ่ะง่ายๆเลย
อ้าวตั้งนาฬิกา
พี่ฟิล์มใครจับเวลาก่อน
ตั้งไหนกัน
แม่หมุนห้าไอ้หมุนสาม
นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแม่จะได้กี่นาที
ไอ้ มัน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้อ่ะวางไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวพอแม่มาเราก็ค่อยขยับหนี
เฮ้ยไม่ใช่นะ
เดี๋ยว
อ่ะพี่ฟิล์มตั้งเวลายังแม่ปิดตา
ตาดีมาก
เช็คเช็คเช็ค
กี่นิ้ว แม่ดู
แม่มองด้านล่าง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
กี่นิ้ว
ไหนอ่ะ
ขี้โกงขอให้ท้องเสียนะ
แม่กี่นิ้ว
5
กี่นิ้ว
2
กี่นิ้ว
3
ผิด
แต่เมื่อกี้5กับ2เป๊ะเลย
แม่ดูไม่ต้องทำอย่างนี้
เช็คเช็ค
มา
เดี๋ยวแม่เห็นข้างบนไงปิดเลย
นี่ นี่เรา เห็น
พี่ฟิล์ม เดี๋ยวนี่
จับเวลานะ
เดี๋ยวหมุนก่อนหมุนแม่ก่อน
กี่นิ้ว
2
น่ะ
ถูก
กี่นิ้ว
3
นี่กี่นิ้ว
เอาเมื่อกี้ตอนแรกเมื่อกี้
หมุนฟิวจับแม่หมุน5รอบ
หมุนหนึ่งสอง สามสี่ ห้า
เฮ้ยเวียนหัว
พร้อมพี่ฟิล์มจับเวลาเลย
เดี๋ยว
หนึ่ง
1 2 3
ห้ามบอกห้ามบอกฟิล์มหลบเดี๋ยวฟิล์มหลบหลบหลบ
ตีขาหนูโอ้ย
หลบหลบหลบ หลบ
เดินก็ผิดทาง
อ้าวไอ้พวกนี้ แล้วทำไมไม่บอกเนี่ย
เอาบอกก็รู้สิ
ไปตีรถลุงโชคพังเลยแล้วน่ะ
ไหน
ผิดทางแล้วแม่โอ้โห
กี่นาทีกี่นาที
ต้องวิ่ง25 วิแล้วค่ะ
ถ้าถึง1 นาทีแล้วยังหาไม่เจอนี่ปรับแพ้เลยนะยืนลอยนะแล้วจะมีบทลงโทษนะ
ปรับแพ้ 29 30
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว
หนาตีรถเขาอีกแล้ว
นั่นรอลูกชอบ
แม่หาอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
อ้าว
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว
ไปทำไมตรงโน้นพักอยู่นี่
อ้าว
อยู่ไหนเนี่ย
อ้าว
อยู่ตรงนั้นแหละ
46 47 48หันหลังมา
หันหลังมาดิแม่
โอ้
เอาตีออกเย้
เย้
ตีออก
กี่นาทีแล้วพี่ฟิล์ม
55 56 57 58
อยู่ไหน
กี่นาที
แม่ได้ตอน59วิแต่เมื่อกี้ฟิล์มกดช้ามันเลยปาไปหนึ่ง
59 วินะแม่
เย่เย่เย่ เมื่อกี้ใครหลอก
เอาใครหลอกก็บอกให้หันหลังกลับมา
พี่พิม
แต่ว่ายันหนูขอทำ
59 วิเอาแม่เตรียม
reset แล้วกดเริ่มนะ
reset เดี๋ยววางก่อน
มาหมุนพี่พิมก่อน
นี่เลยพี่อย่าหมุนตรงนี้แล้วหันไปเจอฮักเลย
ไม่ใช่นะเมื่อกี้มาหมุนนี่เลย
ไปหมุนโน่นเลย
อย่า
หมุนตรงนี้
มาแล้ว มาตรงโน้นเลยจูงไปก่อน
ปิดตา
จ้าแม่เช็คนะคะ
แม่เช็คก่อนปิดตาพี่ฟิล์มก่อนแล้ว
เดี๋ยวน้องฟิวเขาจับเวลาค่ะ
แม่เช็คเลยหมุน
กี่นิ้ว
หนึ่ง
ถูกต้องไม่ใช่อีกทีได้ไหม
กี่นิ้ว
สอง
ถูกอีกเอ้า
เอ้า
เฮ้ยตรงนี้ต่ำไปปิดลงมาอีกดิ
กี่นิ้ว
โอ้ดังแมบ
หมุน5 รอบ
หนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่ ห้าเอาเบลกด
น้องฟิวกดเวลา
เริ่มบาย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 โอ้ยจะตีลูกน้อง
อ้าว
ตอนนี้นะคะ6 นาที 7 8 9 10 12
ไปไหนไปไหนไม่ได้ไปตีแม่เมื่อกี้แล้ว
ทำไมต้องขับมาด้วย
ตรงไปพี่วินตรงไปอีกตรงไปอีก
ไม่ใช่
ตรงไปอีกตรงมาสิ
8 วิ 9 20 21 22 23
ตรงมาพี่ฟิล์มตรงมาอีก
ฟิวหลบทางนี้ฟิว
แม่อาจับ
โอ้มันอยู่ข้างหลังโน่นพี่ฟิล์มเดินอะไรมาสักไกลเชียว กี่นาทีแล้วแม่
ไม่เนี่ยกี่นาทีกันเนี่ย
1 นาที
อ้าวเหลือ33 วิ
อ้าว ถอยหลังพี่ฟิล์มถอยหลังเอ้ยไกลถอยหลัง29พี่ฟิล์มถอยหลัง29
โอ๊ย
เดินหน้ามา39พี่ฟิล์ม
แล้วจะถอยทำไม
ออกขวาไป29พี่ฟิล์ม ขวาดิขวา 29
เดินยาวๆไกลๆ
กี่นาทีแล้วแม่
อ้าวใกล้แล้วใกล้แล้วนะ
ตรงหน้าเลยตรงหน้าเลยพี่ฟิล์มตรงหน้าเลย
เร็วมากนี่เร็วนี่เร็วนี่
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
เอามา
กี่นาทีแม่
1 นาที 4 วิ
4 วิ 1 นาที 4 วิพี่ฟิล์มจำเวลา
เมื่อกี้แม่กี่วิแม่
59
1.1ก็1 นาที 1 วิ
ของฟิล์ม
1 นาที 4 วิ
1 นาที 4 วิ
นะครับนี่ของพี่ฟิล์มนะ
ต่อไปตาพ่อสิคะ
ต่อไปพ่อ
ตาพ่อ
เดี๋ยวฟิล์มถ่าย
พ่อบอกเลยนะใครที่เวลาเยอะที่สุดนะ
แพ้
แพ้แต่ใครที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดคือสามารถออกคำสั่งได้ให้ลุกนั่งหรือให้วิ่งหรืออะไรก็ได้3 คนที่ทำเวลาน้อยที่สุด
แม่มีสิทธิ์สูงสุดนะคะ
แบบนี้
แบบนี้ครับ แบบหนึ่งห้ามโกงพ่อนะ นี่เดี๋ยวพ่อเช็คไลน์ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
วางตรงไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อจะบอกว่าวางตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นนะ แม่วางตรงไหน
นี่รู้อ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวพ่อเช็คไลน์ก่อน
นี่ เมื่อกี้ทำอะไรไม่รู้
มาเลย วิ่งมาใกล้ๆ
เดี๋ยวหมุนกันไม่ใช่นะ
เอาดู
กี่นิ้ว
2
อ้าวถูกกี่นิ้ว
2อะไรวะ
หนึ่ง
1
สอง
โอ้ย
สาม
สี่
สี่ อีกรอบ
ห้าโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไป
ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เริ่มแล้วนะ1 วิตรงไป
เดี๋ยวแป๊บนึงมึน
เดี๋ยว
นี่เพื่อนๆแอบเก็บของวางตรงนู้น
เอ้ยเดี๋ยวหาขอบก่อน
หาขอบไหมตรงไป
ขอบใกล้ยังเลยตรงนั้น
ขอบอยู่ไหน
ไม่ใช่แล้วไปโดนกล้อง
ฮะ
โดนกล้อง
กองตัวใหญ่เอา
อ้าวเดี๋ยวกล้องพัง
ทางนี้
เดี๋ยว เลนอยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้กล้อง
มีกล้อง
อยู่นี่ไง
หาทิศกันหาทิศ
เดี๋ยวเลนอยู่ไหน อ๋อเลนอยู่ตรงโน้นต้องอยู่ทางนี้ดิ
ไม่ใช่อยู่นี่
นั่นก็รถ
หนูแอบวางไว้ที่อื่น
อยู่ไหนเนี่ย
เอารถ
อ้าวรถเหรอ
ค่ะ
ตรงนั้นแหละฟิวพอแล้ว
หาขีดหาขีด
หาขีดก่อน กี่นาทีแล้วเนี่ย
52
อ๋อมันเลย
โดนยัง
เร็วอ่ะ
ฟิวไม่บอกพ่อทำไม
โดน เอ๊ พอ
พ่อเร็วเกินอ่ะ
กี่นาที อ้าวแล้วใครเร็วสุดอยู่ตอนเนี้ย
แม่
ไหน
อ้าว
1.2
โอ้โหแม่59 วิเหรอเมื่อกี้โอ้โห
คือแม่ 1.1
น้อง
พ่อ 1.2 ฟิล์ม 1.4 กับฟิวอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ไอ้ก็ฟิวห้ามแกล้งเขานะ
1.3
ไปเลยเดี๋ยวน้องฟิวไปยืนตรงนี้เลย
ก็ฟิว ก็ฟิวนี่นะอยู่ตรงนี้
ไม่เห็นแล้วเอาไม้มา
อ้าวหนูไม่มองก่อนนะ
น้องฟิวดูก่อนเราอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่นี่นะ
มันพี
พร้อมยัง
กี่นาที
เหมือนกัน
อะไรกี่นาที
ไม่ใช่ กี่นิ้ว
0 1
ความเท่าเทียมนะคะ
น้องฟิวตัวเล็กกว่าคนอื่นไง
3
โห
5
เอาห้าเมื่อกี้ทำ
อยาก
ไปแล้ว
รีบรีบ
นี่ไปเลยตรงตรง
ห้าวิ
โอ้โห
ตรงตรงอีกอีกตรงไปอีกเดียวตรงไปอีกเดียวอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเอาเลยนั่นแหละ
เอ้า ตีไม่โดนตีไม่โดนโอ้ย
ไม่เลยแล้วเลยแล้ว
เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว
เมื่อกี้ไงนั่นแหละ
เฮ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อีกทีนึง อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวโอ่งเขาแตก
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
เห็นโดนยังโดนยัง
นั่นแหละนั่นแหละ
เห็นยังเห็นยังอยู่ข้างหลังนั่นน่ะข้างๆอ่ะ
33 วิ
เร็วดินะนั่นไงนั่นไง
ตีไข่
ตีไข่เนี่ย
น้องฟิวก็ใช้เวลากี่นาทีพี่ฟิล์ม
อ่ะน้องเฟลกี่วิ
38 วิ
อุ้ยชนะแม่อีก
ใคร
มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูบทลงโทษกันนะครับน้องฟิวเป็นคนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดนะครับน้องฟิวก็เป็นคนชนะให้ลงโทษ3คนที่เหลือยังไงน้องฟิว
ค่ะ
ปั่นจิ้งหรีด5 รอบ
แต่ว่า
ฟิล์มไม่ไหว
ยกเว้นให้พี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มเพิ่งหายไข้ใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่เป็นไรพี่ฟิล์มยกเว้นไปนะครับให้น้องฟิวปั่นแทน
ขอบคุณค่ะน้องฟิว
เย้อยากปั่น
อ้าวละ
อยากปั่น
มาปั่นคนละ5 รอบพี่ฟิวถือ
เย้
พี่ฟิล์มเถอะ
มา
อ้าวอ้าว กี่รอบแล้ว
3
แม่
4 5
อ้าวพอ เจ็บเปล่า น้องฟิว5 รอบล่วงเลยนะ
อันนี้ทำแทนพี่ฟิล์มนะเนี่ย
อ่ะปล่อยปล่อย โอ้นี่น้องฟิวปั่นแทนพี่ฟิล์มนะครับเนี่ยโอ้โหหงายท้องเลยอ่ะแม่
นั่งนั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อนจิ้งหรีด อ่ะแม่5 รอบ
เฮ้ย
มาเซ
แม่ห้ารอบ
อ่ะแม่5 รอบ
เขาปั่นยังไงอะ
อ้าวนี่ไงจับหูข้างนี่ไงนี่ไง
นี่ไปไงจับ
ทำไง
นี่จับยังไงวะอย่างนี้ดิ
อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นอ่ะ
ยังไง
ห้ารอบ
อย่างนี้5 รอบ
ยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะแม่ปั่นจิ้งหรีดไม่เป็นอ่ะแต่ยังไงนี่มือสั้นอีกเวรกรรมละ มือไม่ถึงมือสั้น อ้าวหูอ้าวก้มลงไป
อ่ะเร็วเร็ว
แขนสั้นแล้ว ไอ้มือถึงได้ดิ
สอง
3 4
สี่ ห้า ห้าลูก ออกแล้ว
ดูดิปั่นจิ้งหรีดพวกมือสั้นปั่นจิ้งหรีดจะเป็นอย่างนี้
ออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีของจริงนะเนี่ย
ออกแล้วว่ามันเซ
โอ้โห มือสั้นปั่นจิ้งหรีด5
มันเซ
รอบ
มันเซ
เป็นไงพี่ฟิล์ม
มันเซ
เดี๋ยวพ่อ5 รอบใช่ป่ะ
พอพอพอ
นี่นะ
เอ้ย
5 รอบนะ1
หนึ่ง
2 3 4 5 6 พอแล้ว
เอา
ไหนเดินตรงเดินตรง
เดี๋ยวแป๊บ5 รอบนะก็นี่ก็คือ
โอ้ยถ้าพี่ฟิล์มเล่นสงสัยจะไม่ไหว
กับยังไม่มีใครยืนกับพิวก็ ลุก เจ็บใจโคงเลยครับพิว
กาฟิลนี่เอ็นมาหาตะกล้องอย่างพี่เฉย
นี่นะครับสำหรับเกมปิดตาตี
ฮัก
ฮักนะครับก็สนุกมากเลยนะครับน้องฟิวเป็นคนชนะนะแต่ว่าพี่ฟิล์มเป็นใครน้องฟิวก็เลยมารับโทษแทนนะครับก็สนุกนะ
เดินทำโทษแทน
สนุกมากๆเลยนะแล้วเดี๋ยวเราหากิจกรรมดีๆมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกก็สนุกมากเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ
ค่ะ
บ๊าย
ครับบ๊ายบ
บ๊ายบาย
บาย
าย